น้องเป็นคนน่ารักมาก ถ้าใครไม่เคยไปดูอ๊ะอายนะ ผมแนะนำให้ไปดูอ๊ะอายเสียงวิหก พ่อนกยานุพ่อแม่เขาสอนลูกสอนหลานเขาได้ดีมาก และที่สำคัญน้องน่ารักมาก น้องเขาน่ารักจริงๆอ๊ะอายน่ารักมากนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปดูอ๊ะอายนะผมพูดเลยนะว่า ผมเอาควักเงินไปให้อ่ะสองรอบแบบผมแบบเอออ๊ะอายพ่อเขาย่าเขาพ่อแม่เขาสอนมาดีมาก น่ารักแค่ขึ้นไปบนเวทีแล้ว เด็กน้อยอ่ะพี่น้อง เด็กน้อยใสๆอ่ะเขาสอนลูกหลานเขาได้ได้น่ารักมากเขาเขาน่ารักอ่ะเขาน่ารักเอาคุณตรงว่าเขาน่ารักน่ารักร้องเพลงพอไม่พอ มีความน่ารัก มีเสน่ห์มาก มีเป็นเด็กน้อยที่ที่น่ารักในวัยของเขาอ่ะ อืม อันนี้พูดจริง ๆ นะบอสออกมาจากบอสมีความสุขมาก มีความสุขมาก ตอนแรกอ่ะ ใครที่ไม่เคยไปฟังอ๊ะอาย ไปดูอ๊ะอายนะฮะ หรือใครที่เคยอะไรน้องอ่ะไปดูก่อน คุณไปสัมผัสน้องก่อน ผมบอกเลยว่า น้องเป็นคนที่น่ารักมาก เป็นคนที่จะทำให้คุณยิ้มเลยนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมชื่นชมน้องเขา ผมยังชื่นชม พ่อนกย่านุ พ่อแม่เขาเลยว่าเขาสอนลูกสอนหลานเขามาดีแต่สูคือสอนลูกสอนหลานเขาดีแต่น่ารัก เป็นเด็กน่ารักมาก เขาเป็นเด็กน้อยไม่คาดหวังอันนั้นนี่โน่นหลายเด้อพี่น้อง เด็กน้อยเขาต้องเขาก็ต้องน่ารักแบบเด็กน้อยจะไปหาคาดหวังแล้วจะ